สวัสดีครับพี่น้อง บ่พอกับคนบ้านโคกคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่น้องขึ้นโคกครับพี่น้อง มาหน้าโคกพี่น้อง ลงทงหลายมือแล้วครับ ขึ้นมาหน้าโคกมาใส่เบ็ดครับพี่น้องใส่เบ็ดกบนี่แหละครับ เบ็ดออกมาสามสิบหลังพี่น้อง นี่แหละครับเหยื่อ หลายครับที่ใกล้เดือน คนหาหกบาทกับพ่อหรอกครับ ซ้ำเบ็ดสามสิบหลังนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับไม้หมองสิใส่น้ำกระแหงเบิดหรอกครับพี่น้อง เป็นหน้าเขาเขาว่านเนาะครับเขา หน้าทง บริเหตุพี่น้อง เจ็ดบริดอกน้ำท่วมไปครับพี่น้อง คำเราหาโมงแรงหรอกครับพี่น้องกันนี่ตะเว้นก็ แจำอยู่ครับตะเว้นก็ได้หาโมงเราก็ได้พุ่นนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องใส่สูงแน่ยานปูกินครับปูไหล พี่น้อง หาใส่บอนปลาเขาว่างพี่น้อง มีน้ำบ่เจาะ นี่ครับมองนี่คืออยู่นี่ ใส่นี่แหละครับพี่น้องจากหลัง เรียบร้อยครับพี่น้องเอามือเศร้าพุ่นแล้วเนาะครับพี่น้อง ค่อยมาลุ้นนำกันครับว่าสิมันบ่มันแต่โดนหรอบ่นี่มาใส่ครับพี่น้อง มาใส่ตะกี้ก็โอ้ยได้หลายดีครับมาใส่แต่ละเทือน กบหลายครับแต่ว่าซุมือยังเป็นได้บ่ได้มาแต่โดนหรอกพี่น้อง เอามือเศร้าพุ่นแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ไปครับยามเบ็ดกบครับ พูดแล้วครับใส่ลงไปพุ่น หน้าว่านเขาอยากที่พี่น้อง มีห้อยอยู่ดีพี่น้อง บ่ถือครับ ห้อยกินอยู่ดีพี่น้อง บ่ถือครับหลังนี่ก็ได้ มีห้อยกบอยู่ดีพี่น้องกบห้อยใหญ่อยู่ดีครับเนี่ย อืมพี่น้อง ห้อยกบไหมครับ ห้อยใหญ่อยู่ดีพี่น้องเพีย ห้อยกบไหมครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ยามมาหลายหลังหรอกครับพี่น้อง มิตรซีรีคือบ่ล่ะพี่น้อง ตะกี้มาใส่ก็พอได้อยู่ดีครับได้หลายอยู่ดี แต่ว่าเป็นหน้าดำครับตะกี้ นี่เป็นหน้าว่านเขาทีบ่ครับนี่ น้ำก็แห้งครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังขับอยู่ท่าเก่า สรุปก็บ่มียักแต้มครับเช้านี้มาไกลซื่อๆ เอาจังใดก็สิขอลงเด้อครับคลิปนี้ได้บ่ได้ก็ได้ ก็ ซอยเบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ถือว่ามาบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเนาะครับนี่ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อครับซอยเบิ่งซอยหลุนซอยเชียร์นะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ